ฟุตบอลและแปดเจาะประเด็นนะครับกลับมาพบกันวันนี้เรื่องราวของเจริญศักดิ์วงกรนะครับยังถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับนี่คือนักเตะไทย เป็นคนเดียวในเจลีกฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าโอกาสในการได้ลงสนามของเจริญศักดิ์เนี่ยคงต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับ
อืม
เอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควรเจริญศักดิ์ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้สถานการณ์ในทีมไม่ดีนะครับยังไม่มีชื่อแต่มีเวลาเหลืออยู่พอสมควรครับ
ครับ ใช่ครับ มันจะคล้ายๆกับเอกนิษฐ์ปัญญาในฤดูกาลที่แล้วพี่ปูว่า ไม่มีชื่อตั้งแต่สตาร์ท คือเจริญศักดิ์วงกรต้องย้อนกลับไปก่อน เขาไปเป็นลูกทีมของปาปาสอดีต โค้ชของบุรีรัมย์พี่ปู ซึ่งเขาบอกว่านะ
ครับ
มีข่าวบอกว่า ปาปาสเป็นคนจิ้มเจริญศักดิ์วงกร เลือกเจริญศักดิ์วงกรไปร่วมสังกัดเองพี่ปู แต่การสตาร์ทสี่เกมแล้วไม่มีชื่อเนี่ย แม้แต่ตัวสำรอง อันนี้ต้องกลับไปคิดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจริญศักดิ์ หนึ่ง ยังไม่ฟิต สอง ไม่เข้าระบบ สาม มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า
ครับ อ่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะวิเคราะห์กันนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือนักเตะไทยเกือบทุกรายนะครับไม่ว่าตั้งแต่สมัยที่ธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสรงกระสินธ์ธีราทรบุญมาทันการได้ออกสตาร์ทในฟุตบอลเจลีกนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลผลงานจาก
ครับ
pre-season ต้องดีก่อนนะครับเกมอุ่นเครื่องต้องดีก่อนแล้วก็มันก็ไม่ง่ายนะครับเหมือนกับว่าในช่วงฤดูกาลเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ในช่วง on season ทุกคนก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้นะฮะเจริญศักดิ์วงกร ไม่ผมไม่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะกับการไม่ได้ลงเล่นในสี่เกมแรกนะครับถ้าได้ลงเล่นตั้งแต่เกมแรกอันนั้นน่ะเซอร์ไพรส์นะครับ
ครับ
อันเนี้ยผมมองว่า
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติซึ่งถ้าเราจะวิเคราะห์เราลองไล่เรียงกันทีละเรื่องนะครับ
อ่าครับ
เรื่องแรกนะครับตำแหน่งที่ต้องแข่งขันนะครับอันนี้ตรงนี้ก่อนนะครับถือว่ามาตรฐานสูงมากนะครับระบบการเล่นของปาปาสใช้ระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งของเจริญศักดิ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ต้องเจอโดยตรงเลยคือตัวริมเส้นฝั่งขวาด้านบนนะครับถ้าเราไล่เรียงกันแบบนี้นะฮะ ในทีมเนี่ยมีลูคัสเฟอร์นันเดสปลีกบราซิล
ครับ
ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำไปสิบแอสซิสต์
อืม
มากที่สุดในเจลีก
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และก็ยังเป็นตำแหน่งที่เล่นอยู่และในวันที่เซเรโซโอซาก้าบุกไปเสมอกับอันบิเด็กนิงาตะนะครับ
อืม
สองสอง ลูคัสก็ทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์นั่นหมายถึงว่า
ฮะ
โจทย์ข้อแรก ก็คือคู่แข่งขันในทีมเดียวกันนะครับ ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ผลงานผลงานของลูคัสยังดีอยู่ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าตัวสำรองที่รอ support ลูคัสเนี่ยเป็นใครพี่ปู มันเลยทำให้ยากขึ้นมา
ครับ
ซึ่งยากขึ้นมาตรงตำแหน่งลูคัสที่ตรงกับเจริญศักดิ์เนี่ย เจริญศักดิ์ถอยลงมาได้ไหม
อืม
ถ้าหากว่าลูคัสเบียดลูคัสไม่ไหวจริงๆ จะขยับลงมาตรงตำแหน่งแบ็คขวาไหวหรือเปล่าเพราะว่าหลังของ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ทีมสโมสรของเจริญศักดิ์เนี่ยเล่นหลังสี่พี่ปู
ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไปชนกับฮายาโตะโอคุดะแบ็คขวาวัยยี่สิบสามปีที่เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองแล้วก็
ครับ
ลงตัวจริงฤดูกาลนี้ตลอดเลยอืม
ครับ อ่าฮะ นักเตะไทยเวลาไปเล่นเจลีกเนี่ยนะครับ ถ้ามีโชคพอสมควร นั่นก็คือว่าสโมสรขาดผู้เล่นตำแหน่งตำแหน่งนี้พอดี แล้วไปเนี่ย
ครับ
มีโอกาสเสียบสูงถ้าปรับตัวได้เลยนะครับ แต่คราวนี้แม้ว่าจะปรับตัวได้
อืม
แม้ว่าจะเล่นได้ดี แต่ถ้ามีเจ้าของตำแหน่งอยู่แบบนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับ กับการที่ต้องไปเอาชนะ ชนะตัวเองไม่พอ ชนะใจโค้ชไม่พอ ต้องไปชนะเพื่อนที่เป็นคู่ต่อสู้เจ้าของตำแหน่งเดิม ซึ่งทั้งสองกรณีปีขวาเนี่ยผมมองว่ามันยากเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูคัสเฟอร์นันเดสไม่เจ็บนะครับ หรือว่าฟอร์มไม่ตก โอกาสที่เจริญศักดิ์จะถูกเลือกลงไปเล่นเนี่ยมันน้อยนะฮะ ต้องรอจังหวะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย
อืม
แม้จะปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ต้องรอครับ ทีนี้พอแบ็คขวานะครับ
ใช่ อืม
ในถ้าเทียบกันระหว่างลูคัสเฟอร์นันเดสกับฮายาฮายาโตะ โอคุดะเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ก็เป็นดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนกัน แบ็คขวาอาจจะมีโอกาสมากกว่าในแง่ของคู่แข่ง แต่ในแง่ของความถนัดในการเล่น
ใช่
อันเนี้ยน้อยกว่าปีกขวาที่เป็นตำแหน่งอาชีพของเจริญศักดิ์
ครับ
อ่ะมันก็มีคนคนละอย่างนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับคือเราต้องยอมรับไปผมว่าวันนี้เนี่ยจะไปนักเตะไทยเนี่ยจะไปสตาร์ทด้วยการเล่นตัวจริงหรืออะไรเงี้ยมันยากมากเราไล่เราเคยเห็นเจชนาธิปสงกระสินเคยเห็นธีรศิลป์แดงดาแม้กระทั่งธีราทรบุญมาทันที่เคยประสบความสำเร็จในเจลีกมาเนี่ยไม่เคยมีใครออกสตาร์ทในฐานะตัวจริงนะกว่าจะได้ลงก็ต้องบากบั่น ต้องบอกว่าซ้อมกันอย่างเต็มที่แล้วเบียดขึ้นไปซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าเจริญศักดิ์จะไปเบียดในตำแหน่งแบ็คขวาก็ไม่ใช่ในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ปู การไม่ถนัด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยมันยากมาก เป็นแบ็คขวาในไทยลีกยังเหนื่อยแล้วจะไปเป็นแบ็คขวาในเจลีกอีกพี่ปู ผมว่ามันเหนื่อยขึ้นคูณสองเลย
อ่า ครับ ทีนี้สเต็ปจากนี้ไปต้องลุ้นต้องไล่กันยังไง ก็ต้องเริ่มจากการที่ต้องลุ้นให้มีชื่อในแต่ละสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็คือยี่สิบสาม
อืม
คน เราต้องลุ้นตรงนั้นก่อน อย่าเพิ่งไปคิดไกลว่าจะลงตัวจริงเมื่อไหร่นะครับ ลุ้นมีชื่อก่อน พอมีชื่อเสร็จปั๊บนะครับ ลุ้นว่าในเก้าอี้สำรองมีโอกาสได้ลงบ้างนะฮะ เอกนิษฐ์จำได้ไหมปีที่แล้ว
ใช่
ลง ห้า นาที สิบ นาที แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ
ใช่
แต่พออีกนัดหนึ่งไม่ได้เล่นซะอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทีละสเต็ปครับ
ใช่
วันนี้เจริญศักดิ์วงกรผ่านสี่นัดไม่มีชื่อ ลุ้นให้มีชื่อก่อน
ใช่ครับ อีกหนึ่งสเต็ปหลังจากที่นั่งสำรองแล้วพี่ปู
ครับ
ฟุตบอลถ้วย ลูวานครับเป็นเป็นอีกหนึ่ง
อืม
เกมที่น่าสนใจสำหรับตัวสำรองหรือนักเตะที่ไม่มีชื่อ
ครับ
เพราะหลายๆครั้งเราเห็นนักเตะไทยเนี่ยได้รับโอกาสในลูวานครับนะครับ
อืม
ก็คือเดี๋ยวต้องรอดูว่าโปรแกรม ของเซเลโซโอซาก้าเนี่ยจะไปเจอทีมจาก เจ สาม พี่ปู
ครับ
คามาตามาเละซานูกินะครับ ก็เจอกับ เซเลโซโอซาก้าในวันที่ ยี่สิบ มกราคมตรงนี้สำคัญมากพี่ปู หลังจากนี้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบ วันเซเลโซโอซาก้า
อะฮะ
จะมีชื่อของเจริญศักดิ์วงกรหรือเปล่า อันเนี้ยผมอยากให้ลุ้นตรงนี้
อะฮะ เอาล่ะ เราลุ้น เราลุ้นเส้นทางในการเล่นอาชีพของเจริญศักดิ์ในเจลีกแล้วเนี่ย ทำไมต้องลุ้น เพราะว่าเจริญศักดิ์คือผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทย ซึ่งมีคิวจะเล่นในฟุตบอลเอเชียนคัพ คราวนี้เจอกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เรามาประเมินสถานการณ์ สมมุติว่าเจริญศักดิ์ไม่มีโอกาสเล่นเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ทั้งฟุตบอลเจลีก ทั้งฟุตบอลถ้วย เจ เจริญศักดิ์จะมีชื่อถูกอิชิเรียกมาติดทีมชาติหรือไม่นะฮะ
อืม
เพราะว่าโดยธรรมชาติของ
โอ้
เอ่อ โค้ชเนี่ยนะครับ ทีมชาติเนี่ยจะต้องดูผู้เล่นจาก ในเกมลีกก่อน จากในสโมสรก่อน แต่ถ้าเจริญศักดิ์ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยต้องเดาใจว่าอิชิจะเรียกไหม อ่า
ใช่ ก่อนหน้านี้เอกนิษฐ์ก็เคยได้รับโอกาสด้วยสถานการณ์ที่ที่เป็นแบบนี้พี่ปู
ครับ
แต่ว่าในรายของเจริญศักดิ์ต้องดูว่าเจริญศักดิ์เนี่ย
ครับ
สัญญายืมตัวหกเดือนนะ อย่างแรกก่อน อย่างที่สองก็คือ การแข่งขันในทีมพี่ปู
ครับ
อ่าเจริญศักดิ์อยากจะปล่อยโอกาสตรงนั้นหรือเปล่า ถ้ากลับมารับใช้ชาติ เวลาตรงนั้นมันก็หายไป
อา
อันนี้มันก็ต้องชั่งใจของเจริญศักดิ์วงกรเอง
ครับ
ชั่งใจกับการพูดคุยในสโมสรเองว่า อ่า เวลาที่มันเล็กน้อยลงไป มันเหมือนนับถอยหลังพี่ปู
ครับ
หกเดือนเนี่ยมันนับถอยหลังลงทุกวันทุกวัน ถ้าหากว่าเจริญศักดิ์ยังยังอยากมาเรียกฟอร์มอยากเรียกความมั่นใจกับทีมชาติ
ครับ
ถ้ามีชื่อก็มาได้ แต่ถ้ายังสู้ในสโมสรแล้วมีโอกาสเบียดกับลูคัส
ครับ
เฟอร์นันเดสหรือแบ็คขวา
ครับ
ก็ต้อง ก็ต้องสู้ต่อฝึกซ้อมในสโมสร
ครับ คือตรงนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับ ถ้าเป็นชาติที่มีสควอตผู้เล่นใหญ่ๆนะครับ สำหรับนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นให้สโมสรเลย โอกาสที่จะถูกโค้ชเรียกมาติดทีมชาติเนี่ย มันมีน้อย เพราะว่าไม่มีแมตช์ฟิตไม่มีเกมเลยนะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียกผู้เล่นที่ลงเล่นตลอด เห็น เห็นฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่อง อันนี้ในกรณีที่จะเรียกหรือไม่เรียกของมาซาดะอิชิอินะครับ แต่เจริญศักดิ์เนี่ยในแง่ของการพิสูจน์ตัวเอง อนาคตในเส้นทางอาชีพมันมีมากกว่านั้น นั่นก็คือว่าแม้ว่าอิชิอิจะเรียกมานะครับ แต่ถ้าเจริญศักดิ์มองว่าการกลับมาเล่นทีมชาติเหมือนกรณีของเอกนิษฐ์เนี่ยนะฮะ มันทำให้เขาขาดโอกาสในการได้ซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง เรื่องนี้ เจริญศักดิ์ก็ต้องคุยกับอิชิอินะครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพเนี่ย ถูกเรียกตัวได้โดย อยู่ในกฎของฟีฟ่าอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องปล่อยตัวมา สโมสรไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวมา แต่สโมสรโยนกลับมาให้นักเตะถามว่าคุณจะไปไหมล่ะ ตอนนี้คุณกำลังได้ลุ้นนะ อันนี้ก็คือความลำบากใจครั้งสำคัญเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์ก็ต้องชั่งใจเองต้องพูดคุยกับสโมสรเองว่าอ่ามีสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องร่วมกันตัดสินใจ
ครับ ครับ
ว่ามันจะเดินไปทางไหนพี่ปูอย่างที่ผมบอกว่าเวลาของเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์เนี่ยมันนับถอยหลังทุกทุกวันเพราะสัญญายืมตัวแค่แค่หกเดือนเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องอยู่ที่เจริญศักดิ์อยู่ที่สโมสรอยู่ที่การพูดคุยด้วย
ครับ และนี่คืออนาคตของเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงษ์กรณ์นะครับ นักเตะไทยที่เราส่งใจให้เขาพยายามพิสูจน์ตัวเองได้ในเซเรโซโอซาก้าในระดับเจลีกนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นงานที่ยากเป็นงานที่เหนื่อยไม่น้อย แต่ถ้าหากว่าเขาสามารถทำได้ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและพิสูจน์ตัวเองได้ เช่นกันครับ ทีมชาติไทยก็หวังว่าเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์นะครับ จะสามารถได้มีโอกาสลงเล่นในเจลีกและกลับมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยได้ในฟุตบอลเอเชียนคัพคราวนี้ครับ นี่คือฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดเจาะประเด็นครับ